ส่งเสียงมาหน่อยแล้ว อ่า มาโอเค แล้วตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วนะเราไปชมกันเลย
หน่อยวะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเรามาถ่ายโฆษณาแฟนต้าครับ
ใช่ครับผม
ซ่าซ่ามาถ่ายแฟนต้าครับผมเป็นสามคนแรกของวันนี้นะ
ใช่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ครับมาพร้อม
บอกเลยว่าเราอ่ะเราเขาเรียกว่าอะไรเต้นมา
เรา
เราไม่เราทำ challenge มาด้วย
มันมีหลายอย่างมากทั้งเต้นทั้งร้อง
ทั้งทำ challenge
ก็เพลงนี่ไง
อาจจะไป
แฟนต้าไหนป้า
มิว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 ต้องมี
ยอมเป็นชาติแล้ว
สนุกมากครับวันนี้
ใช่ได้ทำอะไรหลายอย่าง
ว่าวันนี้ถ่ายมันมากรู้สึกซ่ามาก
ได้แล้วผม
มีคนเสร็จซัดไปห้า take อะ
ไม่วันนี้ความผิดพลาดหลายอย่างเมื่อกี้แซวผมได้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะรอดูครับนี่ถามดีเยอะคนนี้
ต้องสอง
คือแต่กับไทยเชียร์โดน เรามาทำงานกับแฟนต้านะครับผมบอกเลยว่ามี challenge นะครับเรียกว่าเป็นเพลงของแฟนต้านะครับผมเอาไปเต้นตามกันได้ในเต้นนี้สักท่อนไหมอยากใช้
พวกเราแบบแฟนต้าคือแบบพิเศษมากครับคือมันแบบเป็นของคู่กันแบบคือสนุกซ่ามาก
ใช่ครับ
แฟนต้าไหนปะ
โย่
เราอัดเพลงมาสำหรับโฆษณานี้ด้วยครับ มีเตรียมเต้นมาด้วย
ใช่ก็เรียกว่าในซีนแบบต้องมีแบบการมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเรียกกับครูมาบอกใช่แล้วก็เอามาเต้นนะ
แฟนต้า X BUS
ครับผมก็ฝาก BUS แฟนต้าด้วยนะครับเพลงของว่าเรา BUS แฟนต้าใช่มี challenge ให้ทุกคนเต้นด้วยนะครับใช่ challenge เต้นครับผม
แฟนต้าหน่อยปะ
แฟนต้าหน่อยปะ ใครเต้นแล้วอยากมีแท็กมา
แฟนต้าหน่อยป่ะ
แฟนต้าหน่อยปะ Don't you wanna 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 แฟนต้าหน่อยปะ
เย้ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับกับ Behind the Scene นะครับกับวิดีโอเพลงแฟนต้าหน่อยมากนะครับให้ดูไปครับ